และ
และ
พระมหากษัตริย์
ไม่เห็นนะคะ
อ่าระบายได้เริ่มระบายได้ระบายดีๆสวยๆให้อยู่ในเส้นอืมเนี่ย
สีอะไรบอกด้วย
สีอะไรบอกด้วย
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษ
กรี
เฮ้ย
บาว
บาว
เอออ่าระบายให้สวยงาม
แต่ได้สีดำว่าอะไร
สีดำว่าอะไรอ่ะ
ว่า
ว่าอะไร
แบบ
เออถูกต้องเก่ง
เออ
สีดำว่า
เขามีเขามีเขา
เก่ง
แต๋ว
ออกเสียงไม่เหมือนเรานะเราก็
หืม
black ธรรมดาก็ black
สีดำว่าอะไรแต๋ว
ฮะสีอะไรนะ
สีดำว่าอะไรแต๋ว
black ไงอันดาตอบถูกแล้วอ่ะ
สีแดงว่าอะไร
สีแดงอ่ะสีแดงอ่ะ
สีแดงภาษาอังกฤษว่าไง
ว่าเย็นอยู่
ไม่ใช่ red สีแดง yellow สีเหลืองเอามาระบายอ่ะระบายในเส้นแล้วอ่ะระบายตรงนี้ก่อน
อันนั้นคืออะไรอ่ะนะค่ะ
อืม
ขณะนักเรียนไม่ฟังคุณครูเลยนะน่ะ
ให้เป็นแจ๋วสอนภาษาอีสานไป
อ่ะอ่ะอ่ะทาสีบอกบอกดูทาสี
เนี่ย
ภาษี
ก็ไม่ใช่อ่ะพี่พี่เป็นหัวขึ้นไส้เลยนะตรงเนี้ยนั่งทำได้
กินข้าวละบ่
ที่ขายบอ
เพื่อแสงอันนี้ อ๋อพี่รู้แล้ว
ที่ขาย
สิ
สาวนี
ที่
สิไปไส
ภาษา
พี่รู้แล้วพี่หนีจากตรงนั้นนะแต่ตรงเนี้ยเข้าตรงเนี้ยเต็ม
อันดาสิไปไส
เออ หาอะไรกัน
อันดาเด็กภาษา
คือแสงอะของสาวนีนี่มันมีความไง
อันดาเฮ็ดการบ้าน
แล้วให้กันบ้าน
อื
ของพี่อะไอ้ตรงเนี้ยมันเต็มแล้วทำไมพี่ขึ้นไส้วะนั่งตรงเนี้ย
ม
คน
เฮ็ดหยังอยู่
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ให้จังยื้อ
อันดาเฮ็ดหยังอยู่
อะไรให้หนึ่งยื้อ
เออก็ยังชั่ว
อันดาเฮ็ดการบ้าน
อะไรให้กันบ้าง
เนี่ยซ่ามากเลยอะทำอะไรไม่ได้
อืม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 พระ
แต่
พระ
ฮะ
เออพระ
แต่ก็กันบ้าน
เจ้าเฮ็ดการบ้าน
เราให้กันบ้าน
อื
ภาษาภาษาลาวพูดว่าไงนะ
ม อืมตาเนง
จะเด็ก
เฮ็ดหยังอยู่
ให้แต่ยื้อ
ตาเนงอยู่ไส
แต่หนึ่งยื้อใช้
ดีดีดีอะไรนะ
ตาเนงอยู่ไสตาเนงกินข้าวละบ่
แต่หนึ่งกินไข่บอ
เออโอ้
ดีเว้ยดีดี
ย ตาเนงไปน้ำแน่
แต่หนึ่งไปตรงนี้
อยากไปน้ำ
ไปนะ
อยากไปน้ำตาเนง
ไปตรงนี้
เฮงเฮง
ใช่แหละ
บางทีก็นะบางทีก็นะ
ไปถึงกันนะ
เออไม่ใช่
บางทีกันนะบางทีกันนะ
ว่าวอีสาน
ไปอีสาน
เออให้ตาเหน่งบอกว่า
บักหามว่าแม่บักหามชี้ใส่ตัวเองด้วยบักหาม
ปังหา ปังหาม
ชี้ใส่อันใดบักหามบักหาม
ปังหา
ซื้อว่า
ตัว
อันดา
อันหนา
เด้อครับ
หนา
เอา
เฮ้ยแจ้งเกิดแจ้งเกิด
สอนบอกว่าตาเหน่งให้ไปดูช้างอ่ะชวนตาเหน่งไปดูช้างอ่ะ
ตาเนง ตาเนง
นั่นเอง
ไปเบิ้ง
ละบง
สร้างปะ
ช่างปะ
สร้าง
ช่าง
อย่าช้างอีกสร้าง
อาชาช่าง
สร้างตัวใหญ่
ชุดตัวใหญ่
ไม่ใช่ตัวใหญ่สร้าง
ช่าง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
สามพี่
ตรงนี้
ไปพูดให้ป๋าฟังนะตอนเย็นนะ ตอนนี้อันดาพูดภาษาอะไร
ว่าอันนี้
ภาษาอีสาน
ภาษาอาหาร
อีสาน
อีสาน
เอออืม
อ้าวเฮ็ดการบ้านก่อน
เหตุการณ์บ้าน
เห็ดกันบ้าน
อ่ะอันดานะทำการบ้าน
เห็ดกันบ้าน
เออเหตุการบ้านนั่นแหละเฮ็ดแปลว่าทำ
เออ
เห็ดดอกไม้
เห็ดดอกไม้ใช่
โอ้โห
เห็ดต้นไม้
เห็ดต้นไม้ใช่อืม
เห็ดต้นไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดนะเห็ดเห็ดเห็ด
เห็ด
เออ <laughs> สำเนียงได้แล้ว น่ารักจังเลย มันเครียดแล้วอ่ะ มันเครียดแล้วอ่ะอันนี้คืออะไรมือมือ
มือ
ผม
ผม
ปาก
ตา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
จมูก
ไม่ใช่หูดัง
หูตัง
หูดังเหรอ
หูดังเหรอ
เออ
เอาสีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าอะไร
สีฟ้าหายไง
น่ะสีฟ้าไปเนี่ย
โอเคอ่ะทำอีกทำอีกสีอื่นสีอื่นสีเหลืองประเทศไทยรักประเทศ
เฮ้ยพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่พูดภาษาอีสานดูท่าจะรุ่งแล้วเว้ย
ฉันเขียนเขียนโอ้ยนี่ควาย
นี่คืออะไรคืออีหยัง
อ้าวมือนี่มือนี่รีวิวรีวิว
อีหยัง
มือนี้
เออ
มือนี้ มือนี้พูดก่อน
โอ้นี่
มือนี้พูดดังๆอันดา
โอ้นี่ อันดา
สีมา
ใช่ไหม
รีวิว
รีวิว
ขนมปัง
ฮะปัง
ของ
ขา
อีเม
อีเม
อีเมอันดาชื่อว่าอะไร
อะอีเม
ชื่อว่าอะไร
ว่าอีเม
อีเม แม่เดีย
อีเมเดีย
แซนด์วิช
แซนด์วิช
ผู้ใดอยากซื้อ
มันได้อยากชื่อ
อยากซื้อ
อยากชื่อ
อยากซื้อ
อยากชื่อ
สั่ง
ช่าง
อันดา
อันดา
ได้เด้อครับ
อันดาครับ
แซบแซบ
ยาแซ่บ
แซบหลายหลาย
แซ่บใหญ่
เออ ใส่แน่นแน่น
ใส่นั่นนั่น
เด้อครับ
นะครับ
เออ เอาสั่งได้ที่เบอร์ยังนี่
ที่โบ๊ท
ศูนย์แปดเจ็ด
ชุดประเทศเย็ดปูน
ห้าแปดสี่
ชุดแบบชี
ห้าแปดสี่ ห้าแปดสี่
หาเป็ดชี
สามหนึ่งหนึ่งห้า
หาน้ำมาหา
สามหนึ่งหนึ่งห้า
อ่าชามนุ่งนุ่งหา
โอ้ย
นี่ยัดบูน
อืม
ด้วยเทยัดบูน
เออ รถปูน
ยัดบูน
เออ รถปูน
ใช่ยัดยัดบูนยัดบูนที่มันฉับ
เออซีเมนต์
เออ อ๋อ
นี่ที่มันฉับ
อ๋อ ระหว่างภาษาอีสานกับภาษาอังกฤษอันอันอันดาอยากพูดภาษาอะไร
ภาษา
อีสานกับอังกฤษ
ถึงกับมังกิ
ฮะ
มังกิ
อีสาน อีสานกับอังกฤษอยากพูดอะไร
อยากพูด
พูดอีหยัง
มังกิ
อยากเว้าอีหยัง
พูดอีหยัง
อีหยัง
อีหยัง
อีหยังอันดา อีหยัง
อีหยังอันดา อีหยัง